นักศึกษาต่อแถวนะลูกนะนะคะช่วยดำเนินการให้มัน โลนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะได้ไป ปฏิบัติภารกิจต่อนะคะ ระวังกิริยามารยาทนิดนึงนะคะนักศึกษาระวังอาจารย์นิดนึงเนาะช่วยกันช่วยกันลูก
ฝากถ่ายบรรยากาศหน่อยฝากกล้องหน่อยนะอันนี้
ให้ถ่ายอันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำ
นักศึกษาเตรียมกล้องเลยนะคะเตรียมกล้องเลยนะคะจะได้เร็วนะคะช่วยกันนิดนึงนะลูกนะ อาจารย์สุนีไม่ทราบอาจารย์ยังอยู่ไหมคะ ค่ะนักศึกษาถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์ได้นะคะรบกวนต่อแถวแล้วเตรียมกล้องนะคะช่วยกันลูกนะคะพวกเราก็จะได้ภาพนะคะอาจารย์ท่านก็จะได้ไปปฏิบัติภารกิจต่อนะคะเราใช้เวลานะลูกนะ
ฝากถ่ายรูป โอ้
หนูรีบต่อแถวนะลูกนะเตรียมกล้องนะคะใครจะถ่ายรูปกับท่านอาจารย์นะคะเตรียมกล้องนะคะเดี๋ยวอาจารย์มีภารกิจต่อนะคะเราช่วยกันนะคะมันก็จะได้เร็วขึ้นนะลูกนะหนูก็จะได้รูปด้วย นะคะถ้าหนูอยากจะถ่ายรูปต่อแถวเลยนะคะ เตรียมกล้องให้เรียบร้อยนะลูกนะจะได้เร็วนะคะ
อ่ะคนในไลน์ได้ยินเนาะถ่ายหนูหน่อยอ่ะนี่คนนี้ เออ โบกมือกันใหญ่เลยเว้ยเอา เดี๋ยวให้พี่หมีถ่ายให้นะ
หนูที่ต่อแถวนะคะเตรียมนะคะเปิดกล้องเลยนะคะลูกแล้วก็เร็วนิดนึงนะคะเราจะได้ครบทุกคนแล้วอาจารย์จะได้ไปปฏิบัติภารกิจนะคะ ถ่ายแล้วก็ move ขึ้นเลยนะคะเดินมาเลยข้างหน้านะคะเราเผื่อแผ่ให้คนหลังด้วยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ท่านมีภารกิจต่อนะลูกนะ
งานปรับสมดุลความคิดมีจริยธรรมประกอบธุรกิจสร้างสุขภาพจิตที่ดีนะครับ เราอยู่กันที่มหาลัยศิลปากรนะ วิทยาเขต กำแพงเพชร เพชรบุรี ขอโทษทีครับ วิทยาเขตเพชรบุรีนะมหาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรี เดี๋ยวดูรายการสัมภาษณ์ของอาจารย์ที่ รายการอะไรนะ คนดังนั่งเคลียร์ รายการคนดังนั่งเคลียร์นะครับรายการคนดังนั่งเคลียร์ อะไรสิ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
เอาฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ
อย่าลืมประเมินนะคะ นักศึกษาอย่าลืม นักศึกษาอย่าลืมประเมินนะลูกนะอย่าลืมประเมินนะคะท่านอาจารย์มาไกลเนาะนะคะถ้าหนูชอบกิจกรรมแบบนี้ประเมินด้วยนะคะ QR code อยู่ด้านหน้าห้องเลยนะคะรบกวนช่วยกันเร็วๆเลยเปิดกล้องรอข้างหลังเลื่อนมาเลยค่ะ เพื่อนเดินหน้าแล้วเรา move เลยค่ะเราจะได้ถ่ายรูปกับอาจารย์ทุกคนนะคะ
คนดังนั่งเคลียร์ช่องที่เท่าไหร่ search Google ครับ
ช่วยกันนิดนึงนะคะอาจารย์ท่านมีภารกิจนะคะรวดเร็วนิดนึง
ช่องอะไรวะคนดังนั่งเคลียร์ช่องอะไรนะ ช่อง8หรือเปล่าไม่แน่ใจนะช่อง8แหละ ช่อง8พี่หมีบอกว่าช่อง8นะครับ ใครแหลมช่อง9ออกมาเนี่ย ช่อง8เด้อช่อง8โอ้แถวมันออกทะลุออกไปนอกประตูปะเนี่ย
โอเคค่ะเลื่อนมาเลยลูกเลื่อนมาเลยค่ะนะคะท่านไหนที่จะถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์เลื่อนมาเลยค่ะเลื่อนมาเลย
โอ้ยไม่หรอกสุดแล้วสุดแล้ว
รวดเร็วนะคะ ดีมากดีนะลูกนะ มือจะโดนหน้าอาจารย์ อย่างเร็วเลยนะคะเหลือแถวไม่มากแล้วนะคะใครอยากถ่ายกับอาจารย์ก็ต่อแถวด้านหลังได้เลยนะคะ หมายถึงอาจารย์นะคะไม่ใช่อาจารย์เบียร์นะลูก อาจารย์น่าจะโดนกระโถนเร็วๆนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะลันมาเลยลูกช่วยอาจารย์นิดนึงนะคะอาจารย์เบียร์ท่านมีภารกิจเราช่วยอาจารย์เราก็ได้ถ่ายรูปกับอาจารย์ด้วยข้างหลังไปต่อเลยนะคะท่านไหนสนใจนะคะท่านไหนมีความประสงค์จะถ่ายรูปนะคะรวดเร็วนะคะ รวมได้รวมเลยค่ะ โอเคดีมาก อ่ะเลื่อนมาเลยค่ะเลื่อนมาเลยลูกค่ะช่วยกันเร็วๆอาจารย์มีภารกิจ
add ไลน์นะครับ at สาธุนะ @SATU สาธุนะร่วมบุญถวายทองคำแท้1 กิโลกรัมนะครับสร้างเจดีย์ถวายหลวง สร้างเจดีย์ของหลวงปู่มั่นเนาะถวายหลวงพ่ออินทวายนะครับที่วัดป่านาคำน้อย ก็ เราจะถวายกับหลวงพ่ออินทวายเนี่ยวันอาทิตย์ที่29ปีนี้นะไม่ใช่ปีหน้านะครับปีนี้นะครับ
ที่ไหนครับ
ที่อะไรนะสวนแสงธรรมไหมสวนแสงธรรมนะครับ ที่บ้านสวนแสงธรรมนะเดี๋ยวให้อาจารย์
เดี๋ยวให้อาจารย์เลยครับ
อะไร
อ๋อนี่ก็
ฝากซื้อ
อ๋อกระเป๋าโอเคได้เลย
โอเค
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
แอดแหลมเข้าห้องน้ำแล้วนะครับ
โอเคเด็กๆเร็วค่ะเข้าไปกลุ่มได้เข้าเลยเข้าคู่ได้เข้าเลยค่ะ ช่วยกันน่ารักมากดีมากเยี่ยมเยี่ยม กองเชียร์ รวดเร็วรวดเร็วช่วยกันใครอยากถ่ายรูปไปต่อนะคะไม่มาจอดตรงนี้นะลูกนะไปเร็ว เก่งมาก เราไปให้พ้นเลยลูกโอเคดีมากเลยค่ะ ดีมากแก๊งนี้
นอกจากนิ้วจะล็อกแล้วข้อมืออาจจะล็อกด้วย iPad กันเลยทีเดียว
ไปเลยค่ะ โอเคซ้ายว่างลูกไปเลยค่ะ มีอีกไหมลูก เราไปดึงเพื่อนออก ออกไปออกมาดึงอาจารย์ออก เป็นไม่ดีนะคะเราเอาลายเซ็นอาจารย์ไปกู้ยืมอะไรไม่ได้นะคะลูก ปรากฏพรุ่งนี้ไปถอยรถใหม่ ได้อีก5 นาทีนะคะเร็วนะคะช่วยกันนะคะ อีก5 นาทีนะคะคนไหนที่ยังไม่ได้เร็ว อันปีหนึ่งใช่ไหม สองคนนี้น่ารักมาก เอาไปเร็วเลยค่ะเร็วเลยรวดเร็วนะคะอาจารย์มีเวลาอีก5 นาที5 นาทีนะคะ
อาจารย์จะ
ไหนเสร็จแล้วออกเลยนะคะได้เคลียร์ตรงนี้ ได้ สนุกไหมคะ ขอบคุณมากที่มาร่วมงาน ถ้ารวมกันได้รวมกันเลยนะคะ รวมได้รวมนะคะยังมีเจ้าหน้าที่เขารอเราอยู่เนาะเปิดกล้องรอเลยค่ะ
อ่ะโอเคทุกคนขอตัว นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะโฟนอินนะก็ ช่อง8นะครับช่อง8เห็นมีคนบอกว่าช่อง8กดช่องที่27นะครับ เดี๋ยวจะลงไลฟ์ให้อาจารย์ก่อนนะมันมีมือถือเครื่องหนึ่งแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวจะต้องให้อาจารย์ ไป เขาเรียกอะไรโฟนอินเข้าไปในรายการคนดังนั่งเคลียร์นะครับ ก็ใกล้เวลาแล้วแหละเข้าไปตามชมกันได้นะช่อง8คนดังนั่งเคลียร์นะครับ เดี๋ยวไล่ออกจากไลฟ์ก่อนนะ ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ด้วยนะครับผมอนุโมทนาสาธุครับ
ไปค่ะรวดเร็วเลยค่ะอาจารย์มีเวลาไม่มากนะลูกมา